There's never a moment when you forget. It's there when you fall asleep and when you wake up. You keep going over the things you should have done. I should have stayed home that day. I should have held on. The agony is always there. But I've learned to live with it. Because the only thing stronger than regret is hope.
เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Junior James Game Casting นะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ Junior James นะครับ กับเกม WorldWarZ Part 2วองวองวอง นะครับสำหรับ teaser ที่คุณได้เห็นเป็นตอนแรกนะครับ เป็นประวัติของคร่าวๆของตัวละครที่ชื่อว่าอะไรวะแอนเนต้าไหม ชื่ออะไรวะ โอเค เราจะมาลุยกันในด่านนี้กันเถอะ โอเคตื่นเต้น เป็นหวัดครับเป็นหวัดวันนี้เป็นหวัด <coughs> เฮ้ย shotgun อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นปืนพกธรรมดาแล้วนะครับ
We'll check it out. Stay on the radio.
เอ้ย โอ้ไม่เอาอ่ะ มันเสียงดังเกินไป โอเคครับ ไป มาครับ มาครับ โอ้วันนี้ ถึงร่างกายไม่พร้อม แต่ผมก็อยากเล่นนะฮะ ในโหมด hard
We ain't alone.
โอเค นี้ไม่มีอะไร ถ้ายิงพลาดโดนนี่เรียบร้อย หรือว่าเอาปืนนี้ดีวะ shotgun ไหนมาลอง
Watch for me.
Shotgun <laughs> มีรูปประคำด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะรูปประคำ ที่แบบลงยันนะลงยันเรียบร้อยแล้ว เอาเว้ยมาครับ โอ้โหหน้าสั่น อ้าว เหล็กบังโถ่เอ้ย
Stay together.
นี่หรอเฮ้ยเฮ้ย
Creepers close.
อันแน่
You're rat food now.
แน่คิดจะมา อย่ามาหาฉัน ฉันบอกเลยว่าฉันโหดมาก ฉันพร้อมกับลูกซองที่มีลูกประคำ เอ้ยเอ้ย อ้าวตายไปแล้ว ฮะไอ้นั่นนอนอยู่ยังไม่ตาย เดี๋ยวยิงอัด
Stevie, there's a closed gate.
ยิงอัด ยิงอัดครับยิง มันตายแล้วใช่ไหมยิงอัด ยิงอัดครับโอ้โห โอเค reload เร็วมาก reload เร็วมากเบอร์นี้
Nice. Where's the switch?
เดี๋ยว แถวนี้มีอะไรบ้างไม่มีใช่ไหมโอเคสับสวิตช์ก่อนครับ
Okay, the next switch might unlock it.
มาครับอีกอันหนึ่งมีเวลา10 วิ
Switch is done.
โอเคมา อันเนี้ยตายยัง ได้ อันนี้ยังไม่ตายอันนี้ยังไม่ตายเช็คเช็คครับเช็ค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 
Eyes open.
เช็คครับ เป่าโอ้ ตกใจ ตกใจหมด อ้าว reload อยู่ เฮ้ย
It's not your day, creeper.
เห็นนะเห็น นี่ ขอยิง ระบายอารมณ์ก่อนครับระบายอ้าว ออกสองนัดเฉยอะไรเข้ามา เอ้ย ไปครับขึ้นขึ้นขึ้น ยิงอัดยิงอัด
Another gate. Start looking for a switch.
อันแน่อ้าวปืนลั่นโทษโทษ ยิงออกทีเดียวสองอันสองอัน เป่าหัวกระจุยเอามาถูกทางเฉยโอเค ฮึบ ครบสามอัน
Zeke is close.
แต่มันก็มาฉันขอเก็บระเบิดแป๊บ
Stevie, what can we expect next?
Oh, there is no next.
มา
Only now.
เปิดประตู นี่
Asshole.
อ้าว
Did you guys catch up with Roy yet?
หลบเข้าไปข้างในทำไม ในนี้มีอะไร
Ginger fella, about 5'7". He owes me money.
ไม่มี เฝ้า อะไรวะ
Don't expect that money back, Stevie.
ไม่ได้เฝ้าเลยวะ โอเคครับไป เช็คซ้ายเช็คขวา เช็คให้หมดครับเผื่อมันจะมีของ ต้องฟาร์มของให้ได้เยอะที่สุดครับ เพราะว่าด่านนี้ค่อนข้างที่จะ ยากนิดนึงหรือเปล่าสำหรับใครไม่ยากแต่สำหรับผมผมว่าค่อนข้างตึงมือเลยครับ ไม่มี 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 ไม่มีก็ไม่เอา โอเค ตอนนี้เช็คแล้วไม่มี ไม่เช็คฝั่งนู้นครับ อะไร ยิงหนึ่งได้ ยิงหนึ่งได้ถึงสอง เสียงมันอยู่ไหนวะ
Yeah, it's not your day, creeper.
<laughs> วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา ไม่มีจริงดิ โอ้เซ็ง เซ็งมากในนี้มีอะไรไหม ไม่มี นอนลงไป สักครู่ครับ เหมือนมันจะขึ้น ซอมบี้เหรอไม่ใช่ หวัดนี่แหละ จะประมาณ3ตลบตีลังกาเลย
Let's roll out.
จะแบบตีลังกาเลยแบบฟุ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 บหนังจีนเลย
I do not like it in here. Let's make it fast.
เก็บก่อน MGL
Stevie, we've reached some kind of station.
ปืนระเบิดระเบิด
Oh, my little hatchlings have reached the sea.
เป่าหัวทีหนึ่ง
There are two control rooms here.
พอ เข้าใจ
Use the one on the right.
เป่าหัวอีกทีหนึ่งพอใจละ เป่าหัวอีกทีหนึ่งพอใจละ ไม่พอใจเท่าไหร่ นี่ แต่นี้ไม่มี เก็บก่อนครับ
Buy us a few seconds.
โอเค นอนทำไมใครใช้นอน
Hey, I'm reloading.
มันต้องมามันต้องมามันต้องมาเสียงมันต้องมาเสียงมันต้องมา
Gotta be something.
เอ้าลูกยืนขวาง
Somebody shot me.
กูเองแหละ somebody shot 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 มึงอะช็อต ช็อตนะครับช็อตช็อต ลงมา
There's more where that came from.
ตอนนี้ปืนเดิมไม่เอา เอา
Creeper!
ตกใจ อะไรมายืนอะไรตรงนี้ เฮ้ย ใช้ปืนนี้ดีไหม
Simple but effective.
เอามาใช้ก่อนแล้วกัน เฮ้ แต่
Reloading!
เบลนไป เรายิงเอานี้แบบ
Machine gun.
ปึ๊บ เผื่อใครมายิงมันจะได้ยิง
Auto turret ready.
ยิงอะไรวะ อ๋อซอมบี้อยู่ข้างล่างโอเค เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มันส ไน
Yeah, fits like a glove.
ที่ยิงเป็นปืนระเบิดครับ สักครู่ครับเก็บกระสุนก่อน โอเคมีอีกไหม ทุชั่ว ข้างบน ไม่มี มันมาอีกแล้วมันมากับมาจุฬา เกลียดการเป็นหวัดมากเลยครับ อย่างที่ได้มีนักแคสเกมคนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่าเราสามารถเป็นหวัดได้แค่100,000 ครั้ง มันมีอะไรนะเขาเรียกไวรัส 100,000 ตัวนะครับ
The train door is opening, guys.
เราก็สามารถเป็นหวัดได้แค่100,000 ครั้ง
That noise is gonna bring a swarm.
แล้วเมื่อไหร่ จะครบ 100,000แล้วครับ
Somebody, shut up the screamer!
Oh, bugger, look at that!
ไหนมา
I can't get in. Fight 'em without me.
There's enough.
แรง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 
Somebody get some?
ยามันจะอ้าวหมด โอเคนี่ได้เวลามันแล้วครับ
Hey, I'm reloading.
ได้เวลามัน ใช้ปืนนี้ด้วย อย่าขึ้นมา มาอ้าวหมดแล้ว
You give them everything you got.
อย่า
There's enough for everybody.
มีอีกอะ ยิงฝั่งนี้เลยรุ่ง แรง ข้างบนมาฟุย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 ลงไปห้อยอ่ะนี่ อย่า มาอย่ามาอย่า
Did everybody get some?
มา ฟัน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 
They're climbing!
มันเสียเลือดไหมเนี่ย ใครวะ อ่ะ
Fire in the hole!
ลงไป reload แป๊บแหม ลงไปลงไปลงไปไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
Reloading!
ตรงนี้เขาไม่ให้ขึ้นรู้ไหมแฟนคลับอะแฟนคลับเขาไม่ให้ ปีนเวทีรู้เปล่า
There's enough for everybody.
ไหนวะ สรุปเรา ไม่มีระเบิดประตู
We each have a calling in life, love.
นะครับ
Mine is to drive the train. Yours is to push buttons.
ตรงนี้ไม่มีโอ เค
This big thing could get us across.
ฮิวดีกว่าฮิวตัวเอง
I'm checking it out.
ชึบโอเค
All good.
ไม่มีอ่ะไม่มีที่ระเบิดประตูเซ็งมาก หรือว่ามันอยู่ข้างบนวะ มีไหม
We got a fan in the way.
มีไหม
What about the switch?
ไม่มี อ้าวเซ็ง
Hey, moving on.
ไปต่อ
Like this.
Creeper's close.
เมื่อกี้เห็นไหมครับมือมันหมุนแบบ ไปครับเราลองเงียบๆครับตรงนี้ นอนลง ไป
You're rat food.
ดูหน่อยสิ
The pipe. We can climb over it to get inside.
อ้าวเลือด ผมแคป ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องยืนมา โอเค มันไปยิงเรียกมันทำไม ยิงเรียกมันทำไม
Where are you hiding, creeper?
นอนลงไป ตอนนี้ไม่มี ตอนนี้มี RPG
Yeah, it's not your day, creeper.
ลงไป นี่แบบโป้ง โป้งโป้ง โป้ง เข้าไป
We need to turn on the ventilation.
โป้งเข้าไป มาครับอันนี้ตายแล้วโอ
Looks like the fan switch.
เค
Maybe it'll vent this place out.
เอ้า แล้วไม่ขึ้นสีแดง <laughs> อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาเอ้ย
You're rat food now.
เอ้ยตอนนี้ไม่มีอะไรไปฝั่งโน้นครับ กดก่อนอึ๊บ โอเค
Ventilation is working! Gas dropped!
แล้วเรามาดูตรงนี้
It's only venting out the upper floor.
ไม่มี ไปดูข้าง ในครับ
We can drop down a level.
ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ แปลกจัง กำลังคิดอยู่ครับว่าไอ้ปืนเนี้ย
Come get
จะไปเปลี่ยนดีไหมเปลี่ยนเป็น RPG ดีไหม
Only way out is down.
มี RPG อยู่เนี่ย RPG ไปด้วยนะ มันยิงนัดเดียวแ
Yeah, fits like a glove.
ต่ทำลายล้างสูง ไป อุ่นใจ ฮ่า อุ๊บ
Air's clear down here.
เช็คก่อนครับ ไม่มี กันมาเรียงหน้ากันมาเรียงหน้า โอ้สไลด์มาเลย ไอ้นอนลงไปไม่ต้องลุก โอ๊ย อะไรตีแล้วหนีอ่ะตีแล้วหนี โดนไปหน่อยดอกหนึ่งไม่โดน โดนหรือไม่โดนแล้วสรุป อันแน่อ้าว
We gotta get another fan going before we go down.
มายืนอะไร แถวนี้ ยึกยักยึกยัก ยึกยัก ยึกยักอะไรฮะยึกยักอะไร ปึ๊บ
This is goddamn ridiculous. We need a key to turn on the fan?
เราต้อง หา มีอะไร
Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers for a key.
ว่าเราใช้ปืน นี้ดีกว่า มาใช้ ชั่วคราวก่อนนะ
We got no choice.
มันไม่มีอะไร เลยเหรอวะ
Start checking workers for the key.
เสียงอะไรวะ
Yeah, it's not your day, Cooper.
สวย หนึ่งนัดเดียวได้นกสองตัว อะไร เฮ้ย
Looks like the gas does nothing to the Zeke.
มาดูข้างในอ่ะ นะ
Got a door.
โอ้ย
Infector! Bomber!
Bull's gonna charge!
อุ๊ยอุ๊ย
Gas!
เฮ้ยเฮ้ยระเบิด
Right.
ฉันเห็น ระเบิด
We ain't leaving till we find the key.
อย่า
Gas bag down.
เข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
Stay clear of the gas.
อย่าเข้ามา เอาระเบิดไปกิน
She ain't getting up.
เอาระเบิดไปอีกลูก ตูมลอย
どんな言葉でも表せないこの僕の愛。
I thought he'd never go down.
อย่าเข้ามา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  นอนลงไป มาแล้วครับ มึงจามบ่อยอ่ะ ชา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  อะไรอะไร ดูของก่อน เอ้า มีสองอันโอเคแป๊บนึง
Thanks for the key.
เอ้าก็เซิร์ชแล้วไม่ใช่เหรอ หยา คน
I got the key!
ได้แล้ว
Going to the control panel.
ฉันจะไประเบิดประตูแล้ว จำได้ว่ามีข้างล่างอันหนึ่ง กระสุนไม่ต้องใช้ทีโอเค
Reloading!
Ventilation is working! Gas, next level looks okay.
โอเค
Let's go.
เราลงข้างล่างก่อนนะ เราไประเบิดประตูก่อนแล้วก็
Drop that screamer!
เสียงอะไรวะ
Screamer!
นอนลงไป
At last. Reloading!
ตอนนี้มีประตูระเบิดครับ อย่าเข้ามา ฉัน ติดประตูก่อน อย่าเพิ่ง
Stand back from the door!
Look, another fan switch. That should turn on the ventilation.
แป๊บนึงครับ กลับมาแล้วเย้ย เอ้ยมีคนปกป้องไม่เป็นไร
Gas bag down.
ตอนนี้มี อะไรวะ
Son of a...
เฮ้ยหลบไปเพื่อน
Throwing a grenade!
Look, another fan switch.
ตุ่ม
That should turn on the ventilation.
นอนลงไปได้อยู่ ก็ มาอ้าว
That's the last of them.
หิวก่อนเลยทั้งนั้น ไปเฝ้าทางเข้าไปสิโน่นๆมาแล้วด้วย
All right.
God damn it!
Take the gas.
Somebody shot me!
ก็รู้ดิว่าใครยิง ให้ตัวนี้กัน
Okay, this should help.
เสียงอะไรวะ
Thanks.
ได้ยินเสียงหายใจ โอเค
We got a fan switch here. Let's get this aired out.
ในนี้มีอะไร พยาบาล มาเพื่อน อ้าวกด ผิด
Keeping you in the fight.
<coughs> มาครับ ลุย
Saved my ass.
เอ๊ะ
Creeper!
อันแน่ไม่ได้แด้
Don't make a sound.
ในนี้ไม่มี
Look, another fan switch.
ฉันจะไปเอา ระเบิดก่อน
That should turn on the ventilation.
ไหนวะ อยู่ตรงไหนแล้ววะจำไม่ได้ เดี๋ยว แหม ตรงนี้มีของ
It's gotta be something.
เก็บ ระเบิดดีกว่า <coughs> นี่มันอยู่ตรงนี้
Got a breaching charge.
โอเค
Looks like the fan switch.
เอาปืนคืนดี กว่า
Maybe it'll vent this place out.
ใช้ปืนเดิมดีกว่าครับ
Simple, but effective.
โอเค ลง อ้าวยังไม่ได้กดอ่ะ โอเค ตึ๊บ
Oh, come on. Key's not here.
ที่ อ้าว
I'm getting real tired of this. Find that goddamn key.
อ๋อลงมา แล้ว แต่ยังไม่ได้หาโอเค
We got bodies on the lower level in the gas.
We go together. Keep your medkits handy.
No choice no choice no choice
Keep
ให้เสียงอะไรวะไอรู้ โอเค
Got it. Heading back.
ได้กุญแจแล้ว ขึ้น เกือบไป
I think I just lost 10 years of my life breathing that shit in.
เรียบร้อย เสียงอะไรวะ เรายังไม่ได้ สำรวจชั้นนี้ใช่ไหม
We all need to get downstairs.
สำรวจกัน
Right there. Head into the red tunnel.
ไม่มี ลงเลยก็ได้ ตรงนู้นไม่มีอะไรละ ลุย ลุย ตอนนี้ มาเยอะจังวะ ช่อ ปัง แปลง แปลงแปลง
Hey, I'm reloading.
อ้าว ยิงโดนระเบิด ชิดไกลละ ไม่ต้องคานออก มา ไม่ต้องคานออกมา
What dead hazmat?
อยู่งั้นแหละ เฮ้ย ยิงระเบิดไป AK อยู่นี่ โอเค ช่างมัน เรามีแล้ว เฮ้ย เสียงอะไรวะ
Huh.
กระทืบ กระทืบ สไลด์ไปกันให้พร้อม
Come and get it!
โอเค ตอนนี้เราต้องวิ่ง ฝ่า
Roll out.
วิ่งฝ่าละ วิ่งฝ่า ขอดูก่อน มีอะไรบ้าง โอเค ลุย
Door button! Ah, hey,
โอ๊ย
Bernard.
กระทืบ กระทืบ เข้ามา โอเค ยิงอะไรกัน แฮ่ฉันมีระเบิด เอาปืนนี้ด้วยกลับมา ใช้
Works for me.
พกน้อยคอยรัก ติดไปเลย ปึ๊บ
Get back! I'm blowing the door!
ตอนนี้มีอะไรไหม ไม่มี โอเค
What do we have here?
Somebody shut up the screamer.
ปึ๊บ เอาปืนนี้ดีกว่า
Simple but effective.
โย
Screamer!
โอเค
Take him out!
All right.
ไหนวะ กรีดอยู่ตรงไหนมันกรีดอยู่ตรงไหน เสียงอะไรวะ อ๋ออยู่ข้างนอก นี
We got a howler!
่ นอนลงไป
Reloading! You see that vent?
โอเค
Train could be on the other side.
ยังมีขอบคุณครับ
Got a door charge.
ตรงนั้นไม่มีอะไร หวังว่าคงจะไม่มีอะไรออกมา ชึบ ยาแน่นอน
It's gotta be something.
Fresh ammo coming up.
เอาระเบิด คาดเดาผิด ฮึบ ข้างในต้องมี เนี่ยมันวางของอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยว ไอ้ย่าเสียดายอ่ะ เสียดายตั้งอันนึงอยู่
Come on!
ระเบิด Charger มันปีนกลับขึ้นมาได้ไหมวะ ลองดูดิ โอ้ ดูจากความสูงแล้วไม่น่าได้
Stevie, we're back in the hub.
Well, I've underestimated you.
ช่างมัน ครับ โอเค เก็บไว้แล้ว
Looks pretty sturdy.
เราต้องให้มันยิงตรง นี้
Auto turret set.
โอเค
Nice to have a little help, huh?
แล้วก็
Screamer!
เสียงอะไรวะ
Gas bag gone. Watch for the crowd.
อ๋อ ตายแล้วโอเคก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงอะไร เปิดประตู อึ๊บ เปะเปะ ติด
Stand back from the door.
กด เฮ้ยเสียงอะไร ปรัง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 
Hey, I'm reloading.
ฟันฟันอย่าขวาง
Anything to slow them down.
โอ้มี RPG จัดไปเพื่อน พยาบาลไม่ให้ เรายิง ตรงนี้ดีกว่า อึ๊บ
50 cal turret locked and loaded.
โอเค มันจะได้ยิงทั้งซ้ายทั้งขวา
Look out for the bull.
เดี๋ยวมา ระเบิดไป นอนไป ไม่ต้องมา เก็บ อะไร
Reloading!
อะไร เช็คของให้หมดครับ เช็คให้หมด ตรงนี้อะไร
What do we...
ปืนเหมือนกัน auto โอ เค
Buy us a few seconds.
อันนี้ ยิงตรงนี้
Auto turret ready.
อันนู้นหมดแล้วไปเติมกระสุนให้มันหน่อย เมาส์สะบัด เฮ้ย โอเค เก็บกระสุน โอเคไม่มีอะไรละกดเริ่ม
Let's roll out.
ตุ๊ด
Switch activated. Come on in.
นี่น่าจะ
Works for me.
มาใช้มากกว่า เฮ้ยนี่มัน M16 นี่ว่า
Looks like Black Friday in here.
จัดไปดีวะ
Hey, I'm reloading.
Hey! Hey! There's a tunnel boring machine next to the train!
อย่าให้มันมาปู
Turn it on and leave some skid marks!
ด
<laughs>
ยิงเฮ้ยเสียงอะไรวะ
More coming in!
ไม่ได้ปะ ต้องยิงละ
Keep them off the train!
It's me! Spotted that screamer.
อย่าขวางอย่าให้มันขวางอย่าให้มันขึ้นเอาปีน
Fire in the hole!
หลบไป
Did everybody get some?
เย้
Reloading!
Bomber coming in!
เฮ้ยเฉียดโอ้ระเบิด
Hold your ground, people.
วิ่งไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นต่อ อย่าให้มันมาอย่าให้ มันมา
There's enough for everybody.
ยิงขวางไว้ยิงขวางไว้ ไม่ไหวละ
Yeah, uh-huh. Who's next?
restore restore โอเค อย่า
Did everybody get some?
อย่าให้มันขึ้นมาอย่าให้มันขึ้นมา
Love
เสียงอะไรวะ
in your arms.
โอเคช่างมันนี่ไม่เป็นไร อย่าให้มันขึ้นรถไฟพอครับ
Hey, I'm reloading.
โอเค วันนี้ไม่น่าจะมีละรอรอบ3นี่แหละ ของจริง
Shit! Bull!
We gotta keep them off the train!
นี่ไม่ค่อยมาเฮ้ยมาว่ะ
There's enough for everybody.
โอ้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 
Oh, thanks.
โอ้
I thought he had me there.
ไม่ต้องสนใจครับว่ามันจะขึ้นอะไรอย่าให้มันขึ้นรถไฟพออย่า7 วิ7 วิคุมกันไว้
Baby! <laughs> Oh, that never gets old.
ฮะ
Heading back to the train!
สรุป RPG ไม่ได้ใช้
What you got?
ยิงใส่กันเองได้ไหม เย้
Hallelujah! Oh, the day of miracles has come!
ผ่านแล้วเว้ย
Well, thanks for the assistance, my darlings. I'll see you later.
You can't leave us here!
Son of a bitch!
Take him out!
มันจะทิ้งกูไหม
Whoa, whoa, Jesus! Honestly, you Yanks have no sense of humour. Now hurry up and get on a bloody train.
ตอนแรกมันจะทิ้งแล้วมันจะทิ้งแล้ว แต่เราก็มีปืน โอเค จบละ จบแล้วครับเย้ผ่านด่าน2มาแล้ว ต่อไปก็ด่านที่3สินะ ด่านที่3เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนตัวเล่นดีกว่าด่านที่3มีอะไรให้อัพ ลูกซองอ่ะ โอ้ยซองลงอาคมนี่ดีสุดละ ซองลงอาคม ซองลงอาคมว่ะ โอเค ต่อไปก็เป็นด่านที่ อันนี้มัน character ดีกว่าโอเคต่อไปก็ด่านที่3ด่านที่3ค่อยมา part หน้าแล้วกันไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย